มื้อนี้อากาศดีค่ะพาเด็กน้อยย่างเล่น แดดดีฮ้อนนำอันที่เห็นอยู่หันจะเป็นโบสถ์เก่าแก่ ของอัน เมืองนี่ค่ะของซานวิเกนอายุก็หลายร้อยปีอยู่ โบสถ์ใหญ่เลย ตรงนี้ก็สิเป็นสุสาน สุสานบ้านนี้บ่เป็นตาย้านคือบ้านเฮาดอกค่ะ อันที่เห็นที่เป็นกรอบอยู่นี่นะคะ ที่เห็นที่เป็นอัน รั้วล้อมอยู่นี่ค่ะ เป็นโซนเลยเป็นแบ่งสัดส่วนจากอื่นก็จะเป็นของตระกูล ตระกูลเยอรันสันตระกูลเทียน สร้างโรงงานซานวิกโรงงานประจำอันซานวิกเกนซ้ำเป็นผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้เมืองอะค่ะ ให้เมืองนี่ค่ะ ไหน ก็เลยอันนั้นเป็นอัน สุสานหลุมฝังศพของตระกูลเข้าเจ้าค่ะ อันซุ่มนี่ก็จะเป็นแบบแยกย่อยออกมา สุสาน ฝัง เฮ็ดงามค่ะบ้านนี้เฮ็ดบ่เป็นตาย้านเฮ็ดยามหน้าร้อนนี่ก็สิประดับประดาดอกไม้ ปลูกต้นไม้ล้อมรอบแต่ละหลุมแต่ละหลุม ตัดต้นไม้ให้เขียวงาม ถนนนั่นเส้นข้างหลังนี้ก็จะร่มรื่น แถวนี้ก็จะเป็นโซนนี้จะเป็นที่ดินของซุ้มมันตระกูลอันนี้หมดเลยค่ะตระกูลยอรันสันหมดเลย เป็นบ้านพักที่เขาเจ้าเฮ็ดไปให้อันพวก พนักงานอยู่เป็น บ้านพักของพวกคนในตระกูลจังซี่นะคะ แล้วก็ แต่ว่าอย่างนี้เขาก็ดัดแปลงเป็นอพาร์ตเมนต์แน่เป็นสถานที่เป็นสำนักงานแน่จังซี่ล่ะค่ะฟังทางนี้ อันนี้ก็ไปก็ยังคงเป็นส่วนของสุสานอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ต้นไม้เขียวงามเจ้าหน้าที่เขาก็ตัดหญ้าวางดอกไม้
Det är roligt mamma.
แล้วก็อันนี้ไม้บ้านซุ้มนี่บ้านโซนทางนี่สิเป็นบ้านที่แบบว่ามีอายุหลายค่ะ คือเอาง่ายๆคือเกิน100 ปีอะค่ะ เกิน100 ปีทุกหลังภูมิ ระวังรถลูกมีไหม แต่มันก็สิปลูกเป็นแนวแนวต้นไม้เห็นบ่ค่ะต้นไม้ก็สิร่มรื่นปลูกเป็นแถว เวลาหน้าร้อนมาใบแตกออกคุ้มกันแล้วก็สิงามเป็นอุโมงค์ต้นไม้อะค่ะส่วนมากเส้นทางสวีเดนสิมีหลายแบบแบบนี้แบบเป็นอุโมงค์ต้นไม้สิงาม ร่มรื่น อัน แม่มื้อนี้แม่ปูพาลูกย่างไก่อยู่ย่างอ้อมเมืองอยู่ค่ะ ย่างเล่นไปแวะ กินน้ำกินไอติมตามทางไป พาเด็กน้อย สูดอากาศข้างนอก ปุบปับบ่ยอมนอนเลยเลยเวลานอนล่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นดอกกิด ฮะ Alltså, man tror det här dagit. Secret Gården.
När vi var liksom kom nej, kom ett dag, då gick vi in hit.
เห็นบ่ค่ะ อันที่เป็นแท่งหินขึ้นมานั่นคือเป็นอันป้ายหลุมศพเลยค่ะ ป้ายหลุมศพ สมัยก่อนนี่เขาก็จะเฮ็ดเป็นแท่นหินใหญ่ๆเลย แต่ว่าสมัยนี้เขาก็จะมีหน่อยๆหนึ่ง
Sen Jonas och jag spelade Mario och Nintendo där nere, de hade Zelda där nere.
อ่าฮะ
Som speciella saker.
โอเค
Det var alltså jätteroligt.
ปั๊บเอาสิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ป๊าป๊าบีล รถจำได้เด้ รุ่นเดียว มันรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันลูก แต่ว่าสีคล้ายๆกันเนี่ยจำได้หมด รถพ่อคันใดคันใดเป็นสีใดกัน